สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนดูหนังเรื่อง Hell for Ransom กันนะคะ หนังว่าด้วยเรื่องของแดเนียล อดีตนักยิมนาสติกชาวเดนมาร์กที่ประสบอุบัติเหตุข้อเท้าหักระหว่างการแข่งขัน จนทำให้เขาไม่สามารถกลับไปเล่นยิมนาสติกได้อีก และต้องละทิ้งความฝันที่เขาทุ่มเทฝึกมาเกือบทั้งชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเอง มันก็ทำให้ชีวิตของแดเนียลพลิกผันจนเขาต้องกลายมาเป็นช่างภาพอย่างไม่คาดคิด โดยงานแรกในฐานะช่างภาพ แดเนียลเขาต้องบินไปทำงานที่โซมาเลีย หนึ่งในเขตสงครามที่อันตรายที่สุดในโลก แต่ทว่าพอเมื่อแดเนียลเขาได้เดินทางมาถึงที่โซมาเลียแล้ว เขากลับไม่ได้หวาดหวั่นต่อบรรยากาศสงครามที่อยู่รอบตัวเขาเลยแม้แต่น้อย เพราะทันทีที่เขาได้กดชัตเตอร์ เพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่นั่น มันก็ทำให้เขารับรู้โดยทันทีได้ว่าที่นี่มันคือชีวิตในแบบที่เขาเฝ้าตามหามาโดยตลอด กระทั่งในวันหนึ่งเมื่อแดเนียลเขาได้เดินทางไปที่ซีเรีย และกำลังทำงานช่างภาพของเขาเหมือนอย่างเช่นเคยอยู่นั้น เขาก็ได้ประสบกับเหตุไม่คิดฝัน เมื่อจู่ๆมันได้มีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาจับตัวเขา เพียงเพราะพวกเขาเข้าใจผิดคิดว่าคนต่างชาติที่ไม่ใช่มุสลิมอย่างแดเนียลเป็นสายลับที่ทาง CIA ส่งมาล้วงข้อมูลภายในประเทศของพวกเขา ซึ่งจากความเข้าใจผิดนั่นเอง มันก็ทำให้แดเนียลถูกพาตัวไปทรมานด้วยวิธีการต่างๆ นานา เพื่อเค้นความจริง ให้แดเนียลเขายอมสารภาพในสิ่งที่พวกมันคิดกันไปเอง หลังจากนั้นพอเมื่อครอบครัวของแดเนียลที่ไม่สามารถติดต่อกับแดเนียลได้เป็นเวลาหลายวัน พวกเขาก็เริ่มสังเกตเห็นถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น และได้ติดต่อไปหาอาเธอร์ที่เป็นทหารรับจ้าง ที่แดเนียลเขาเคยทำประกันลักพาตัวเอาไว้ด้วย ซึ่งถึงแม้ว่าอาเธอร์จะได้รับปากกับทุกคนว่าจะหาตัวแดเนียลให้พบ และพาเขากลับมาให้ได้ แต่นั่นมันกลับไม่ได้ทำให้ครอบครัวของแดเนียลสบายใจขึ้นเลยแม้แต่น้อย เพราะพวกเขารู้ดีว่าถ้าหากเรื่องราวมันเลวร้ายมากกว่าที่พวกเขาคิด พวกเขามีแต่ที่จะต้องจัดการเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเอง โดยไม่สามารถพึ่งพาใครได้ทั้งนั้น เพราะทางรัฐบาลเดนมาร์กของพวกเขาไม่มีนโยบายที่จะเจรจาหรือต่อรองกับผู้ก่อการร้าย ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม และด้วยเหตุนี้เอง เพื่อเป็นการคลายกังวลให้กับครอบครัวของแดเนียล อาเธอร์เขาจึงจำเป็นที่จะต้องสืบให้ได้ก่อนว่าแดเนียลเขาหายไปไหน หรือคนกลุ่มไหนที่เป็นคนจับตัวเขาไป ตัดสลับกลับมาที่ทางด้านของแดเนียล หลังจากที่เขาถูกพวกผู้ก่อการร้ายซ้อมจนยับแล้ว เขาที่ทนกับการถูกทรมานไม่ไหวอีกต่อไป ก็ได้อาศัยใช้จังหวะในตอนที่พวกผู้คุมเผลอ แอบหนีออกมาจากห้องขัง จนไปพบเข้ากับเหล่าชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ได้เปิดบ้านต้อนรับให้แดเนียลซ่อนตัวอยู่เป็นการชั่วคราว แต่ทว่ามันก็เป็นเพียงแค่กลลวงเท่านั้น เพราะด้วยความที่กลุ่มคนที่ลักพาตัวแดเนียลเป็นพวกกลุ่มที่มีอิทธิพลและโหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก มันจึงทำให้เหล่าชาวบ้านที่กลัวว่าตัวเองจะถูกฆ่าได้ทรยศความไว้ใจของแดเนียลด้วยการไปแจ้งให้พวกผู้ก่อการร้ายมาจับตัวเขากลับไป ซึ่งในขณะที่สถานการณ์ทุกอย่างมันกำลังวิกฤตมากขึ้นเรื่อยๆ ทางด้านของอาเธอร์ เขาก็ได้เดินทางมาถึงยังเขตชายแดนระหว่างตุรกีและซีเรีย เพื่อไปพูดคุยกับไกด์สาวที่เป็นคนนำทางให้กับแดเนียล ก่อนที่เขาจะถูกลักพาตัวไป จนมันทำให้อาเธอร์เขาได้รู้ว่าคนที่ลักพาตัวแดเนียลไปนั้น มันมีชื่อว่าอาบูซูเฮฟหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อการร้ายหัวรุนแรงไอซิสที่พวกเขาได้ใช้ศาสนามาเป็นข้ออ้าง ในการก่อสงครามและแต่งตั้งให้ตนเองกลายเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์ที่รับใช้พระเจ้าด้วยการนองเลือดผู้คน แต่สลับมาที่ทางด้านของแดเนียล หลังจากที่เขาที่ถูกจับตัวกลับมา เขาก็ถูกพวกไอซิสทรมานหนักขึ้นเป็น2เท่า และปฏิบัติราวกับเป็นสัตว์เดรัจฉาน กระทั่งในวันหนึ่ง เมื่อแดเนียลเขาถูกย้ายตัวมาขังไว้ในที่ใหม่ เขาก็ได้พบกับเหล่าชาวต่างชาติคนอื่นๆ ที่ถูกลักพาตัวมาเหมือนกันกับเขา ซึ่งถึงแม้ว่าการที่เขาถูกย้ายมาขังรวม มันจะทำให้แดเนียลเขารู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่นั่นมันกลับไม่ได้ทำให้เหล่านักโทษคนอื่นๆ รู้สึกสบายใจเลยแม้แต่น้อย และมีแต่จะสร้างความกลัวให้กับพวกเขาเพิ่มมากขึ้น เพราะทุกครั้งที่พวกเขามองไปที่แดเนียล มันก็ทำให้พวกเขาพากันคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆ นานา ว่าพวกเขาจะโดนทรมานยังไงบ้าง ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเอง ทางด้านของอาร์เธอร์ เขาก็ได้นัดเจรจากับหนึ่งในหัวหน้าของพวกไอซิสที่ได้จับตัวแดเนียลไป ซึ่งถึงแม้อาร์เธอร์เขาจะได้พยายามอธิบายให้พวกมันฟังไปแล้ว ว่าแดเนียลเป็นแค่คนธรรมดา และไม่ได้เป็นสายลับสองหน้าอย่างที่พวกมันคิด แต่พวกมันกลับไม่ได้สนใจในสิ่งที่อาร์เธอร์พูดเลยแม้แต่น้อย พร้อมกับได้ยื่นข้อเสนอต่ออาร์เธอร์ว่าพวกมันต้องการเงินค่าไถ่จำนวน 700,000 ดอลลาร์ เพื่อแลกกับการปล่อยตัวแดเนียลให้เป็นอิสระ ซึ่งด้วยความที่ทางรัฐบาลเดนมาร์กของพวกเขาไม่มีนโยบายที่จะต่อรองหรือเจรจากับผู้ก่อการร้าย มันจึงทำให้ทางครอบครัวของแดเนียลพวกเขาจำเป็นที่จะต้องเป็นคนหาเงินค่าไถ่ทั้งหมดด้วยตัวเอง ซ้ำร้ายไปกว่านั้น พอเมื่อพวกเขาได้เห็นกับรูปถ่ายที่พวกไอซิสส่งมาเป็นหลักฐานว่าแดเนียลเขายังมีชีวิตอยู่ มันก็ทำให้พวกเขาถึงกับใจสลาย และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้พวกเขาได้ตัวแดเนียลกลับคืนมา แต่ทว่าก็เศร้าที่ต่อให้พวกเขาจะเอาเงินของทุกคนในครอบครัวมารวมกัน และขายของทุกอย่างที่มี แต่เงินที่พวกเขาหามาได้ มันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับจำนวนค่าไถ่ที่พวกไอซิสเรียกมาเลยแม้แต่น้อย ซึ่งเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหานี้ ทางครอบครัวของแดเนียลพวกเขาจึงได้ติดต่อไปหาพวกไอซิสเพื่อขอลดเงินค่าไถ่ให้อยู่ในจำนวนที่พวกเขาจะหามาจ่ายได้ไหว ตัดสลับกลับมาทางที่ทางด้านของแดเนียล เมื่อเขาที่ทนกับการถูกทรมานมาอย่างยาวนานไม่ไหวอีกต่อไป เขาก็ได้อาศัยใช้จังหวะในตอนที่ผู้คุมเผลอ พยายามที่จะฆ่าตัวตาย เพื่อให้ตนนั้นหลุดพ้นจากทุกข์ทรมานอันไม่รู้จักจบสิ้นนี้เสียที แต่ทว่าก็น่าเศร้าที่ก่อนแดเนียลเขาจะจบชีวิตของตัวเองได้สำเร็จ ทางผู้คุมก็ดันมาพบกับเขาเข้าเสียก่อน หลังจากนั้นในเช้าวันต่อมาทางครอบครัวของแดเนียลพวกเขาก็ได้รับการติดต่อมาจากพวกไอซิสแต่ทว่านั่นไม่ใช่ข่าวดีเลยแม้แต่น้อยเพราะพวกไอซิสมันไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ทางครอบครัวของแดเนียลกล้าดูถูกพวกมันโดยการมาต่อรองขอลดเงินค่าไถ่พวกมันจึงได้เพิ่มจำนวนเงินค่าไถ่เป็น2ล้านเหรียญพร้อมกับได้ยื่นคำขาดต่อครอบครัวของแดเนียลว่าถ้าหากพวกเขายังยื้อเวลาโดยไม่รีบโอนเงินมาให้ครบเต็มจำนวนในเร็ววันนี้พวกมันจะฆ่าแดเนียลทิ้งและถ่ายคลิปประจานให้คนทั้งโลกรับรู้ซึ่งทันทีที่ทางครอบครัวของแดเนียลพวกเขารู้แบบนี้เข้ามันก็ทำให้ความหวังที่พวกเขาเคยมีต้องดับวูบลงแต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังจนตรอกไร้ซึ่งหนทางในการหาเงินค่าไถ่ จู่ๆอานิต้าพี่สาวของแดเนียลเธอก็นึกไอเดียอะไรดีๆออกขึ้นมาว่าเธอจะใช้วิธีไปขอระดมเงินจากเหล่าชาวบ้านเพื่อนำเงินที่ได้มาใช้เป็นเงินค่าไถ่ให้กับแดเนียลและเพื่อที่จะทำให้การระดมทุนนั้นสำเร็จทางอาเธอร์เขาจึงได้ติดต่อไปเจรจากับพวกไอซิสเพื่ออธิบายถึงสถานการณ์ให้พวกมันเข้าใจพร้อมกับได้ขอคลิปวิดีโอที่จะใช้นำมาเป็นหลักฐานให้กับผู้บริจาคเห็นว่าแดเนียลเขาถูกจับตัวไปจริงและกำลังต้องการความช่วยเหลือ หลังจากนั้นในวันหนึ่งแดเนียลเขาก็ได้พบกับตัวประกันคนใหม่ที่เพิ่งถูกจับตัวเข้ามาเขามีชื่อว่าเจมส์ซึ่งด้วยความที่เจมส์เขาเป็นคนอัธยาศัยดีและมักจะคอย entertain ทุกคนอยู่เสมอมันจึงทำให้แดเนียลและเหล่าตัวประกันคนอื่นๆที่เครียดจนเริ่มจะเป็นบ้ารู้สึกผ่อนคลายกันเป็นอย่างมากและไม่จิตตกพากันคิดฟุ้งซ่านไปจนสติเตลิดโดยในวันหนึ่งแดเนียลเขาก็ได้พูดระบายให้เจมส์ฟังว่าถึงแม้อาชีพช่างภาพสงครามมันจะทำให้เขาต้องมาพบเจอกับช่วงเวลาอันแสนเลวร้ายแบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้แต่เขาก็ยังคงรักอาชีพของเขาเพราะเขาคิดว่าถ้าหากเขาไม่ทำแล้วคนทั้งโลกก็จะไม่มีทางได้รู้ว่าอีกฟากฝั่งของโลกมันกำลังเกิดอะไรขึ้นและมีผู้คนล้มตายกันมากมายขนาดไหน ตัดสลับมาที่ทางด้านของครอบครัวของแดเนียลแม้ว่าในตอนนี้พวกเขาจะได้เริ่มเดินหน้าจัดงานระดมเงินกันแล้วแต่ทว่าทุกอย่างมันกลับไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่พวกเขาคิดเพราะถึงแม้ว่าคนในงานของพวกเขาจะเห็นใจกับสิ่งที่ครอบครัวของแดเนียลกำลังต้องเผชิญแต่ในอีกมุมนึงพวกเขาก็อดจะคิดไม่ได้ว่าการจ่ายค่าไถ่มันเหมือนเป็นการให้เงินสนับสนุนแก่พวกผู้ก่อการร้ายซึ่งถึงแม้ว่ามันจะมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการของพวกเขาแต่ทางครอบครัวของแดเนียลพวกเขาก็ยังคงไม่ย่อท้อและทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้หาเงินค่าไถ่มาให้กับแดเนียลจนในตอนนี้พวกเขาสามารถระดมเงินค่าไถ่มาได้จำนวนหนึ่ง กระทั่งในวันหนึ่งขณะที่ครอบครัวของแดเนียลพวกเขากำลังง่วนอยู่กับการหาเงินค่าไถ่อยู่นั้นทางด้านของพวกไอซิสพวกมันก็ได้ส่งคลิปวิดีโอของแดเนียลตามที่อาร์เธอร์เขาได้ร้องขอไปก่อนหน้านี้มาให้กับพวกเขาซึ่งถึงแม้ว่าการได้เห็นสภาพอันยับเยินของแดเนียลมันจะทำให้พวกเขาปวดใจเป็นอย่างมากแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็เลือกที่จะเปิดดูมันซ้ำๆวนไปเรื่อยๆเพราะอย่างน้อยไอ้เจ้าคลิปวิดีโออันนี้มันก็ทำให้พวกเขามีหวังและอุ่นใจไปได้ในระดับหนึ่งว่าแดเนียลเขายังมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นตกดึกในคืนเดียวกันทางอานิต้าเธอก็ได้เดินทางไปหาชีนี่ที่เป็นแฟนสาวของแดเนียลเพื่อพูดคุยปรับทุกเรื่องของแดเนียลด้วยกันแต่ทว่าด้วยความที่ชีนี่เธออยู่ตัวคนเดียวมันจึงทำให้เธอคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาและเอาแต่โทษตัวเองว่าเธอนั้นเป็นแค่คนอ่อนแอไร้ประโยชน์ที่ไม่สามารถทำอะไรเพื่อช่วยแดเนียลคนรักของเธอได้ซึ่งพอเมื่อความรู้สึกอันเศร้าโศกเหล่านั้นมันเริ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่ชีนี่เธอก็เลือกที่จะหลีกหนีความเศร้าด้วยการใช้จินตนาการสะกดจิตตัวเองให้คิดว่าแดเนียลเขาได้ตายจากเธอไปแล้วเหมือนอย่างที่จิตแพทย์ของเธอแนะนำให้ทำซึ่งในเวลาเดียวกันนั่นเองทางด้านของอาเธอร์เขาก็ได้เดินทางไปพบกับนักโทษคนหนึ่งที่เคยเป็นพวกไอซิสมาก่อนพร้อมกับได้เค้นถามนักโทษคนนั้นต่างๆนานา จนมันทำให้เขาได้รู้ถึงสถานที่ที่แดเนียลและเหล่าตัวประกันคนอื่นๆถูกจับตัวไปขัง ซึ่งทันทีที่อาเธอร์เขารู้แบบนั้น เขาก็ไม่รอช้าที่จะใช้เส้นสายที่ตัวเองมี ติดต่อไปยังคนใหญ่คนโตในรัฐบาลสหรัฐ เพื่อขอกำลังทหารบุกไปช่วยแดเนียลและชาวอเมริกันที่ถูกลักพาตัวไป แต่ทว่าก็น่าเสียดายที่สุดท้ายแล้วอาเธอร์เขาก็ต้องคว้าน้ำเหลว เพราะพวกไอซิสมันดันรู้ตัวเข้าซะก่อนและได้ย้ายตัวพาแดเนียลกับนักโทษทั้งหมดไปซ่อนเอาไว้ที่อื่น ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้พวกไอซิสไม่พอใจเป็นอย่างมาก และได้พากันตีโพยตีพายโทษว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการบุกในครั้งนี้ มันจะต้องเป็นรัฐบาลอเมริกา อังกฤษ และเดนมาร์กอย่างแน่นอน ซึ่งเพื่อเป็นการตอบโต้ที่พวกมันนั้นถูกลูบคม พวกไอซิสมันจึงได้พาตัวเหล่านักโทษที่เป็นคนอเมริกา อังกฤษ และแดเนียลที่เป็นคนเดนมาร์กมาฆ่าทิ้ง และถ่ายคลิปประจาน เพื่อแสดงให้ชาวโลกเห็นว่าพวกมันเอาจริง โดยที่พวกมันได้ยื่นคำขาดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ถ้าหากทางครอบครัวของเหล่าตัวประกัน ยังไม่จ่ายเงินค่าไถ่ให้กับพวกมันโดยเร็ว พวกมันจะค่อยๆฆ่าตัวประกันทิ้งทีละคน โดยที่รายต่อไปก็คือแดเนียล ซึ่งทันทีที่ทางครอบครัวของแดเนียลพวกเขาเห็นแบบนั้นเข้า มันก็ทำให้พวกเขาถึงกับสติแตก และเอาแต่พากันคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆ นานา ว่าพวกเขาจะต้องเสียแดเนียลไปแล้วจริงๆ กระทั่งในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังอยู่นั้น ทางด้านแม่ของแดเนียล เธอก็ได้เดินทางไปพบกับสามีของเพื่อนสมัยเด็กของเธอที่เป็นนักธุรกิจ พร้อมกับได้เล่าเรื่องราวที่ครอบครัวของเธอกำลังต้องเผชิญให้เขาฟัง แต่ไม่ว่าแม่ของแดเนียลเธอจะได้พยายามพูดอ้อนวอนขอร้องเขายังไง เขากลับเลือกที่จะปฏิเสธไม่ให้เธอยืมเงิน เพียงเพราะเขามองว่าการให้จ่ายเงินค่าไถ่มันเหมือนเป็นการสนับสนุนผู้ก่อการร้าย ที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเขาเสื่อมเสีย แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าโชคชะตายังพอที่จะเมตตาแดเนียลและครอบครัวอยู่บ้าง เพราะในเช้าวันถัดมาทางนักธุรกิจที่แม่ของแดเนียลเธอได้ไปพูดคุยด้วยกันก่อนหน้านี้ เขาก็ตัดสินใจที่จะโอนเงินส่วนตัวของตัวเองหลายล้านเหรียญให้กับครอบครัวของแดเนียล จนในท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถหาเงินค่าไถ่2 ล้านเหรียญครบเต็มจำนวนได้สำเร็จ ซึ่งพอเมื่อทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมจนเสร็จสรรพหมดแล้ว ทางอาเธอร์และอานิต้าพวกเขาทั้งสองก็ไม่รอช้าที่จะเดินทางไปยังซีเรีย เพื่อนำเอาเงินไปมอบให้กับพวกไอซิสและรับตัวแดเนียลกลับบ้าน หลังจากนั้นแม้ว่าในตอนนี้แดเนียลเขาได้กลับมาอยู่กับครอบครัวแล้ว แต่เขาก็ยังคงหมกมุ่นในการคอยตามข่าวเกี่ยวกับพวกไอซิสและเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในซีเรียอยู่เสมอ จนกระทั่งในวันหนึ่งอาเธอร์เขาก็ติดต่อมาหาแดเนียลพร้อมกับได้ส่งคลิปคลิปหนึ่งมาให้เขาดู เพื่อขอให้เขาช่วยยืนยันว่าชายคนที่ถูกพวกไอซิสฆ่าในครั้งนี้ เขาใช่เจมส์หรือเปล่า ซึ่งภาพอันแสนสลดที่แดเนียลเขาต้องมาทนเห็นเจมส์เพื่อนที่ดีที่สุดของเขาถูกพวกไอซิสฆ่าอย่างโหดเหี้ยม มันก็ทำให้แดเนียลเขาเสียใจจนถึงกับคลั่ง โดยในงานศพของเจมส์นั้น แดเนียลเขาก็ได้นำเอาข้อความที่เจมส์เคยฝากเขาเอาไว้ ก่อนที่จะถูกฆ่ามากล่าวให้ทุกคนได้ฟัง โดยข้อความนั้นมีอยู่ว่า ผมจำช่วงเวลาดีๆของครอบครัวได้มากมาย ซึ่งความทรงจำเหล่านั้นมันได้ช่วยพาผมให้ล่องลอยไปจากคุกอันแสนโสมม และเติมเต็มความสุขในหัวใจ ผมคิดถึงครอบครัวของผมมากๆ ผมขอบคุณสำหรับความทรงจำในวัยเด็กที่มีความสุข และผมรู้ว่าในช่วงเวลาอันลำบากยากเข็น ทุกคนล้วนร่วมใจกันอธิษฐานให้กับผม เพราะผมสัมผัสถึงความอบอุ่นของมันได้ แม้ผมจะอยู่ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดในชีวิต และซึ่งถึงแม้ว่าต่อจากนี้ผมจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับทุกคนอีกแล้ว แต่โปรดจงรู้ไว้เถิดว่าผมจะยังคงรักและคิดถึงทุกคนอยู่เสมอ แดเนียล ไรท์ถูกจับตัวไปเป็นระยะเวลายาวนานถึง 13 เดือน โดยที่เขาเป็นตัวประกันคนสุดท้ายที่สามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ ส่วนตัวประกันที่เหลือถูกฆ่าตายทั้งหมด มีนักข่าวกว่า100 คนที่ตายในซีเรีย ตั้งแต่เริ่มสงครามกลางเมือง มีผู้คนเสียชีวิตไปมากกว่า 400,000 รายในช่วงสงคราม ผู้คนประมาณ 12 ล้านคน ได้หลบหนีหรือถูกเนรเทศ แดเนียลยังคงออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ และทำงานเป็นช่างภาพ เขากับชีนี่กลับมาอาศัยอยู่ด้วยกัน และมีลูกชาย1คน และหนังเรื่อง Held for Ransom ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ